สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Mind Imagine ครับ วันนี้อยู่กับ Smart Watch นะครับ โดยตัวที่ผมได้มาในวันนี้คือ TicWatch Pro 4G LTE นะครับ เดี๋ยววันนี้บอกราคากันก่อนเลยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดตอนปีที่แล้วตอนงานเปิดตัวของเขาที่เขาเริ่มวางจำหน่ายนะครับ เขาจะตั้งราคาไว้ค่อนข้างสูงนะครับหมื่นกว่าบาทเลยนะ น่าจะถ้าจำไม่ผิดนะ 12,000นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่วันนี้ TopValue ขายอยู่ที่ 8,290 บาทนะครับ ใช่แล้วครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย TopValue ก็ต้องขอบคุณมากๆครับ แต่ว่าถึงแม้ว่าราคาจะลดลงมาเยอะแล้วนะครับ แต่กับ 8,290 ในวันนี้ก็ถือว่าเป็น Smartwatch ที่ยังมีราคาค่อนข้างสูงพอตัว ถ้างั้นเดี๋ยวผมพาดูเลยครับว่ากับราคานี้ณวันนี้มัน work มากน้อยแค่ไหน ไปดูกันครับ เรามาเริ่มกันที่วัสดุและงานดีไซน์กันก่อนเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าตอนที่ดูภาพโปรโมทนะครับรู้สึกว่ามันดูหรูมากๆเลยนะครับ แต่พอแกะกล่องออกมาจริงผมกลับรู้สึกว่ามันไม่ได้มาทางสายหรูฮะ มันมาทางสายอึดถึกทนมากกว่านะครับ ตัวเครื่องทำจากอลูมิเนียมทั้งหมดครับ มีการทำขอบ bezel ครอบด้านหน้าไว้นะครับ พร้อมสลักตัวเลขวินาที เสริมด้วย Diamond Cut Texture นะครับ ก็ทำให้ตัวเรือนดูมีมิติขึ้นไปอีกครับ ตอนได้มาตอนแรกก็รู้สึกเฉยๆนะครับ แต่พอใส่ไปสัก 2 อาทิตย์ก็หล่อเหลาเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ด้านขวาจะมี Physical Button 2 ตำแหน่งนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน ที่ด้านใต้ก็จะมี pin สำหรับชาร์จไฟตามปกติครับ แรงดูดของแท่นชาร์จแรงดีมากๆนะครับ แรงถึงขนาดที่เวลาถอดเนี่ยแอบยากเลยนะครับ หายห่วงเลย แต่ด้วยความที่แถบ pin มันเสมอกับตัวเรือนไม่ได้เป็นช่องลึกลงไปนะครับ เวลาใช้งานไปนานๆก็อาจจะมีพวกคราบเหงื่อนะครับ สิ่งสกปรกลงไปติดบ้าง ก็ต้องหมั่นคอยเช็คกันด้วยนะครับ โดยภาพรวมนะครับตัวเรือนนะ 8,290 บาท ก็ถือว่าดูดีสมราคานะครับใช้ได้อยู่ แต่ว่าจุดที่ผมไม่ชอบจริงนะครับน่าจะเป็นในเรื่องของสายของเขาครับสายซิลิโคนที่เขาแถมมาครับมันดูแบบธรรมดามากๆเลยครับแล้วรูที่เจาะมามันก็น้อยไปนิดนึงนะครับของผมนี่รูที่ 2 แล้วเห็นไหมครับถ้าใครข้อมือเล็กกว่านี้นะครับก็อาจจะต้องเจาะรูเพิ่มนะครับแต่ก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมายครับเพราะสามารถถอดเปลี่ยนสายได้นะครับซื้อแบบที่ชอบมาใส่ได้เลยใช้สายขนาด 22 มม ครับแต่ข้อดีก็คือมันหนาแต่ไม่แข็งนะครับดังนั้นความทนทานผมว่าเยอะเอาเรื่องเลยนะครับมีความยืดหยุ่นสูงรวมถึงการสวมใส่ไม่ระคายเคืองเลยครับตัวล็อกสายนาฬิกาลงสีแบบเมทัลลิกสวยดีครับ ตอนที่ผมได้มาตอนแรกนะครับก่อนที่จะใส่นะครับคือมองเข้าไปเนี่ยคิดในใจว่ามันน่าจะใส่ไม่สบายแน่ๆเลยนะครับเพราะว่าตัวเรือนก็ดูหนาๆนะครับสายก็ไม่ได้ดีอะไรมากแต่ว่าปรากฏว่าพอใส่จริงๆแล้วนะครับใส่ดีมากนะครับไม่น่าเชื่อเหมือนกับว่าเขาออกแบบตามหลัก ergonomic องศาในการโค้งของข้อมือนะครับมันโอบรับกันดีมากๆครับกลายเป็นว่ามันเป็น Smartwatch ที่ใส่ได้ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยรีวิวมาในช่องเลยนะครับรวมถึงน้ำหนักครับไม่ได้หนักมากมายอย่างที่คิดครับหนักกว่า Smartwatch ทั่วๆไปแค่นิดเดียวเท่านั้นครับดังนั้นเรื่องนี้สบายๆหายห่วงครับ แล้วด้วยความที่ plate ด้านล่างมันใหญ่นะครับมันเลยกระจายแรงกดได้ดีครับเนี่ยเดี๋ยวผมเอามือตบให้ดูเลยนะครับ ไม่รู้สึกเจ็บเลยครับ มันรองรับน้ำหนักได้ดีจริงๆครับ ดังนั้นในเรื่องของการสวมใส่นะครับ ผมให้สอบผ่านได้แบบสบายๆเลยครับ TicWatch Pro 4G LTE ตัวนี้นะครับ รองรับมาตรฐานการกันน้ำ IP68 นะครับ สามารถกันน้ำได้ลึก 1.5 เมตร นาน 30 นาทีนะครับ ใส่ว่ายน้ำได้ track การว่ายน้ำได้นะครับ รวมถึงมีโหมดไล่น้ำออกจากลำโพง ในกรณีที่มีน้ำขังอยู่ในช่องลำโพงด้วยครับ ใส่ใจดีมากๆเลย เดี๋ยววันนี้ผมขอเริ่มจากไฮไลท์เด็ดของรุ่นนี้กันก่อนเลยนะครับ TicWatch Pro 4G ตัวนี้นะ มีหน้าจอแบบ 2 ชั้นครับ เป็น 2 layer เลยนะครับ โดยชั้นในจะเป็นจอ AMOLED ครับ ส่วนชั้นนอกที่ครอบทับเอาไว้ จะเป็นจอ LCD แบบ FSTN ครับ ถ้าใครนึกไม่ออกก็ให้นึกถึง นาฬิกาดิจิตอลหน้าจอขาวดำสมัยก่อนประมาณนั้นเลยครับ แบบนั้นเลยครับ ครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass 3 ครับ ใช้งานมาเกือบเดือนแล้วครับ หน้าจอไม่มีรอยเลยแม้แต่นิดเดียวครับ เพราะการออกแบบหน้าปัดไอตัว bezel ที่ยกสูงขึ้นมานะครับ มันทำหน้าที่คล้ายๆเป็นเคสแบบ bumper ไปในตัวครับ ของผมเนี่ยขูดกับกำแพงบ้านมาเยอะมากๆครับ มันปกป้องได้จริงๆครับ ตอนนี้ไม่มีรอยเลยครับ ทีนี้หน้าจอขาวดำนะครับ เอาไว้ทำอะไร มันเอาไว้ทำหน้าที่เป็น always on display อย่างหนึ่งครับ Smartwatch รุ่นนี้มี always on display 2 แบบครับ แบบแรกคือการเปลี่ยนหน้าจอขาวดำที่จะกินพลังงานต่ำมากๆนะครับ แล้วจอขาวดำตัวนี้นะครับสู้แสงดีมากๆครับ ผมสาบานเลยต่อให้แดดแรงแค่ไหนนะครับ คุณก็สามารถมองเห็นข้อมูลบนจอขาวดำนี้ได้ชัดเป๊ะสบายมากๆครับ แบบที่ 2 ก็จะเป็น always on display แบบปกติตามสไตล์หน้าจอ AMOLED ครับ จุดที่ผมชอบก็คือ always on ตัวนี้นะครับ รูปแบบมันจะเปลี่ยนไปตามหน้าปัดนาฬิกาที่เราเลือกด้วยนะครับ พูดง่ายๆก็คือมันจะเลียนแบบมาให้มันคล้ายกันให้ได้มากที่สุดครับ สวยดีเหมือนกันครับ อีกหนึ่งไฮไลท์เด็ดของ Smartwatch รุ่นนี้เลยนะครับ ก็คือ Essential Mode ครับ โหมดนี้เขาจะแสดงผลหน้าจอเป็นขาวดำอยู่ตลอดเวลาเลยครับ วิธีการเปิดโหมดนี้นะครับ ก็กดเข้าไปที่หน้า App Drawers ครับ แล้วก็กด Essential Mode แค่นี้เองครับ เขาจะแสดงผลข้อมูลแบบพื้นฐานครับ เช่น เวลา วันที่นะครับ แล้วก็ก้าวเดิน แต่ถ้าเรากดปุ่มที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ จะเป็นการวัดอัตราการเต้นของหัวใจครับทำได้แค่นี้นะครับ ไปหน้าอื่นอะไรไม่ได้เลยครับ เพราะเขาจะปิดระบบตัว Wear OS ไปเลยนะครับ คือปิดไปเลย ปิดเครื่องไปเลยนะครับ ส่งผลให้เราสามารถที่จะใช้ Smartwatch นะครับ ต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะ นานถึง 30 วันเลยครับ ถือว่านานมากนะกับ Smartwatch ครับ แต่ข้อเสียก็คือถ้าเกิดเราต้องการจะกลับไปใช้ในโหมด Smart นะครับ มันจะเหมือนเราต้องไปเปิดเครื่องมาใหม่ครับ คือ Boost OS ขึ้นมาใหม่เลย ซึ่งตรงนี้กินเวลาค่อนข้างนานพอตัวเลยครับ ถ้าถามผมว่าโหมดนี้เอาไว้ทำอะไรนะครับ ผมมองว่ามันเหมาะสำหรับเวลาที่เราต้องเดินทางไปในสถานที่ที่ไม่สะดวกต่อการชาร์จนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเดินป่านะครับ แคมปิ้ง หรือว่าใครที่ทำงานเป็นสายป่าเขาอยู่แล้วนะครับ เป็น NGO ต้องลงพื้นที่อยู่บนเขาบนดอยอะไรแบบนี้นะครับ เหมาะมากๆครับ คือชาร์จครั้งเดียวนะ ใช้ยาวแบบยาวจนลืมไปเลยครับ 30 วันนะครับ แต่จุดที่ผมอยากจะพาดูจริงๆนะครับ ก็คือจอ AMOLED ของเขาครับ คือถ้าเกิดใครที่คิดว่ามันเป็นจอ AMOLED สีจะต้องสดนะครับ contrast จัดนะครับ สีดำต้องดำแบบดำปึ๊ดเลยนะครับ ดำสนิทเลย ต้องบอกเลยว่านี่ไม่ใช่เอกลักษณ์ของจอตัวนี้ครับ มันก็ไม่ได้แย่นะครับ เวลาอยู่ในร่มแบบนี้นะครับ มันก็ถือว่าสวยสดพอตัวครับ เพราะต้องอย่าลืมว่ามันมีจอขาวดำครอบทับไว้อยู่นะครับ ส่งผลให้ปริมาณแสงกับสีมัน drop ลงไป เพราะว่ามันเปล่งแสงเปล่งสีออกมาได้ไม่เต็มที่ครับ แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้งานได้ครับ อย่างที่เห็นเลย โอเคครับ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ปรับแสงอัตโนมัตินะครับ เราไม่ต้องคอยปรับเองสะดวกมาก แต่ปัญหาหลักๆเลยนะครับอยู่ที่การสู้แสงครับจอตัวนี้สู้แสงไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยครับคือถ้าเป็นวันที่มีเมฆฝนตกอะไรแบบนี้โอเคครับใช้งานได้สบายๆไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้าแดดจัดนะครับแล้วโดยเฉพาะตอนเที่ยงนะครับบอกได้เลยว่าดูลำบากมากๆครับ คือของจริงอาจจะเห็นชัดกว่าในคลิปอยู่นิดนึงนะครับไม่หนักขนาดนี้คือถ้ายกขึ้นมาดูแบบแค่ดูเวลานิดๆหน่อยๆอะไรแบบนี้โอเคอยู่ครับใช้ได้แต่ถ้าจะเล่นแบบจริงๆจังๆผมว่าไม่สะดวกเท่าไหร่ครับแต่สิ่งที่ต้องชื่นชมเลยก็คือ feeling การ touch ครับผมบอกเลยว่าทิ้งขาดจากพวก Smartwatch ทั่วๆไปเลยครับให้อารมณ์คล้ายๆบนสมาร์ทโฟนเลยติดมือลื่นไหลแม่นยำการแสดงผลลื่นมากๆแทบไม่มีอาการ lag หน่วงๆให้เห็นเลยครับ Experience การใช้งานดูดีดูแพงทีเดียวครับ สำหรับคนที่ดูมาจนถึงตรงนี้นะครับแล้วสนใจอยากจะสั่งซื้อ product ที่ผมรีวิวจริงๆนะครับไม่ว่าจะคลิปไหนนะครับการสั่งซื้อผ่าน Link ที่ผมใส่ไว้ให้จะถือเป็นการสนับสนุนช่องไปในตัวก็ต้องขอบคุณมากๆครับ ทีนี้ในส่วนของการเชื่อมต่อนะครับพอมาเป็น Wear OS ปุ๊บนะครับแน่นอนครับสิ่งแรกที่เราต้องมีก็คือแอปพลิเคชัน Wear OS ครับเพื่อเอาไว้เชื่อมต่อกดปุ่ม power ที่ด้านบนเพื่อเปิดนาฬิกาก่อนด้วยนะครับจากนั้นเข้ามาในแอปนะครับเขาจะบังคับให้เราเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อะไรสักอย่างหนึ่งครับแล้วเขาก็จะสแกนหาพอเจอปุ๊บก็กดเชื่อมต่อได้เลยครับแล้วก็ทำตามคำแนะนำไปเรื่อยๆเป็นอันเสร็จครับไม่ยุ่งยากอะไรเพียงแต่ว่ามันจะมีหลายขั้นตอนแล้วก็ใช้เวลานานนิดนึงครับถ้าให้คิดง่ายๆก็เหมือนเวลาที่เราซื้อมือถือมาใหม่แหละครับแบบนั้นเลย ทีนี้พอมันเป็น Wear OS นะครับมันจะไม่เหมือน Smart Watch ที่ผมเคยรีวิวทั่วๆไปนะครับก็คือมันสามารถที่จะลงแอปพลิเคชันเพิ่มเติมได้ครับอย่างเช่นถ้าเกิดเราไม่ชอบใช้แอปของ Mobvoi ไม่ชอบใช้แอปของ TicHealth ของ TicWatch เองนะครับก็ไปโหลดตัวอื่นมาใช้งานได้ครับอย่างเช่นถ้าใครที่ไม่ชอบการ track ในชีวิตประจำวันของแอป TicHealth เองนะครับอย่างเช่นหน้าตา UI มันไม่ค่อยชอบนะครับไม่ดูมินิมอลเลยนะครับรู้สึกไม่ตอบโจทย์ก็หันไปใช้ Google Fit ได้นะครับก็จะเห็นว่าหน้าตาเขาก็จะดูมีความเป็น Google มากกว่าอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของคนเลยนะครับ หรือจะไม่ใช่ของทั้ง2แอปที่ผมบอกไปเลยก็ได้นะครับคือไปโหลดของใครมาก็ได้นะครับอันนี้คือข้อดีของ Smartwatch ที่มี OS ในตัวนะครับมันจะมีความยืดหยุ่นสูงมากๆครับ ทีนี้เรามาดูตัวนาฬิกากันบ้างครับว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับกดค้างที่หน้าปัดจะเป็นการเปลี่ยนหน้าปัดครับใช้แอปที่ชื่อว่า Facer ในการโหลดหน้าปัดมาติดตั้งได้เลยมีทั้งแบบฟรีแล้วก็เสียตังค์เลยนะครับมีเป็นร้อยเป็นพันหน้าปัดครับใช้ยังไงก็ไม่หมดแน่นอนหน้าปัดที่เคยใช้แล้วจะถูกจำไว้ในระบบครับแล้วจำได้เยอะมากๆเลยนะตัวนี้นะครับเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนปัดจากด้านบนจะเป็น Control Center ครับกดเปิดปิดการแจ้งเตือนได้จากตรงนี้เลยกดค้นหาโทรศัพท์ได้เข้าเมนูตั้งค่าได้นะครับแต่สิ่งที่ผมชอบก็คือโหมดโรงภาพยนตร์ครับผมว่าทุกคนน่าจะเป็นกันครับเวลาที่เราเข้าไปดูหนังในโรงนะครับแล้วแสงมันจะสว่างออกมาจากข้อมือเรานะครับพอกดเปิดโหมดนี้ปุ๊บนะครับนาฬิกาจะแสดงผลเป็นจอขาวดำและจะไม่ active ใดๆครับถ้าเราไม่กดปุ่มเพื่อกระตุ้นเขาครับ ปัดขึ้นมาจากด้านล่างจะเป็นการแจ้งเตือนครับแจ้งเตือนได้ทุกแอปอ่านภาษาไทยได้สมบูรณ์นะครับฟอนต์สวยเหมือนบนมือถือเลยนะครับสิ่งที่โดดเด่นคือมันสามารถแสดงรูปภาพได้เห็นไหมครับแสดงไอคอนแอปได้สามารถอ่านอีโมจิได้การตัดคำดีกว่า Smartwatch แบบทั่วไปชัดเจนครับรวมถึงสามารถตอบกลับข้อความได้ด้วยการกดไลค์ส่งอีโมจินะครับรวมถึงสามารถพิมพ์ตอบกลับเป็นประโยคได้ด้วยนะครับหลายคนมองแล้วอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเล็กแค่นั้นจะไปพิมพ์ได้ยังไงตอนแรกผมก็คิดแบบนั้นครับแต่ปรากฏว่าความแม่นยำในการ touch เหลือเชื่อมากๆครับพิมพ์ได้แบบสบายๆเลยหรือถ้าเรากำลังขับรถอยู่นะครับกดตอบกลับด้วยไมโครโฟนได้ครับตัวนี้มีไมโครโฟน built-in มาให้ในตัวนะครับแค่เราพูดเข้าไปในตัวนาฬิกา เขาก็จะพิมพ์เป็นประโยคออกมาแล้วก็กดส่งให้ได้เลยครับ สุดยอดมากๆ นี่คือจุดเด่นหลักๆของ Smartwatch ที่มี OS ในตัวเลยครับ ปัดไปทางซ้ายจะเป็นการใช้งาน Google Assistant ครับ หรือจะกดค้างที่ปุ่ม Power ก็ได้นะครับ อยู่หน้าไหนทำอะไรอยู่ก็เรียก Assistant ได้ตลอดเวลาครับ สามารถสอบถามข้อมูลต่างๆ ได้เหมือนกับที่อยู่บนสมาร์ทโฟนเลย เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ถ้าเกิดบ้านใครที่มีพวก Smart Speaker ที่เป็น Google Assistant อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Nest Mini หรือว่าอย่างของผมตัวนี้ที่เป็น Mi Smart Speaker นะครับ สามารถใช้คำสั่งนี้ได้นะครับ ผมใช้บ่อยมากเลยนะครับ ประกาศ
ประกาศว่าอะไร
กำลังกลับบ้านนะ เตรียมตัวกินข้าวได้เลย
โอเค จะประกาศข้อความให้เลย
กำลังกลับบ้านนะ เตรียมตัวกินข้าวได้เลย ก็จะเห็นว่าสามารถทำแบบนี้ได้นะครับ รวมถึงจริงๆแล้วสามารถใช้คำสั่งเสียงได้นะ เรียก OK Google ได้นะครับ เพียงแต่ว่าผมว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ ติดบ้างไม่ติดบ้าง กดปุ่มไวกว่าครับ ปิดหลอดไฟ
รับทราบกำลังปิดหลอดไฟ
นะครับ เดี๋ยวขอเปิดคืนก่อนนะครับ เดี๋ยวไม่สวย <laughs> เปิดหลอดไฟ
โอเค กำลังเปิดหลอดไฟ
ก็จะเห็นว่าใช้งานได้สบายๆครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ ทีนี้เมื่อเราปรับไปทางขวาก็จะเป็นการ์ดต่างๆครับ ตรงนี้เราสามารถเข้าไปตั้งค่าในแอป Wear OS ได้นะครับ ว่าจะให้โชว์อะไรบ้าง อะไรขึ้นก่อนขึ้นหลังนะครับ อย่างอันนี้จะเป็น Tick Health นะครับ คอย track ข้อมูลของเรา เช่น ก้าวเดิน ระยะทางนะครับ แคลอรี่ที่เผาผลาญไป สามารถดูสภาพอากาศได้ รวมถึงบอกล่วงหน้าได้เป็นรายชั่วโมงเลยนะครับ มี Google Calendar นะครับที่จะคอยบอกกำหนดการของเราเหมือนกับบนมือถือเลยครับ รวมถึงสำหรับคนที่ชอบติดตามอ่านข่าวนะครับ สามารถ add Google News เข้ามาได้นะครับ เขาจะคัดข่าวเด่นๆที่เราควรรู้ในวันนั้นขึ้นมาครับ อย่างช่วงนี้ก็โควิดกับวัคซีนทุกวันเลยครับ กดปุ่ม power 1 ครั้งเพื่อเรียกแอป Drawers ขึ้นมาครับ คือผมไม่สามารถพาดูได้หมดจริงๆนะครับ เพราะมันแล้วแต่เลยว่าเราจะติดตั้งแอปอะไรเข้าไปครับ เดี๋ยวไปดูที่ Play Store กันก่อนเลยครับ เขาจะแบ่งหมวดหมู่เอาไว้ให้ชัดเจนเลยครับว่าอันไหนเป็นแอปสำหรับออกกำลังกาย อันไหนเป็นมัลติมีเดียต่างๆนะครับ เราก็เลือกใช้ได้ตามความชอบเลยครับ แอปคู่ใจ Wear OS นะครับก็จะแนะนำขึ้นมา อย่าง Spotify ก็สามารถติดตั้งได้นะครับ แล้วมันจะ sync เข้ากับบัญชีที่อยู่ในมือถือเราอัตโนมัติเลย สามารถควบคุมเพลงผ่านตัวนาฬิกาได้ สามารถเลือกอัลบั้มในการเล่นเพลงได้ครับ จะเห็นว่าการใช้งานลื่นไหลมากๆครับ สบายๆเลย แล้วอีกหนึ่งไฮไลท์เด็ดของ TicWatch Pro 4G LTE ตัวนี้นะครับ มันสามารถที่จะโทรออกรับสายได้ผ่านตัวนาฬิกาแบบ Standalone นะครับ ก็คือทิ้งมือถือไว้ที่บ้านนะครับ แล้วตัวออกไปข้างนอกสามารถกดโทรออกผ่านนาฬิกาได้เลยครับ เพียงแต่ว่าเราจะต้องไปทำ eSIM ที่ศูนย์บริการก่อนนะครับ โดยรายชื่อทั้งหมดนะครับ มันจะ sync เข้ากับบัญชี Google ของเราอยู่แล้วครับ แต่เท่าที่ผมทราบมานะครับ มันจะรองรับแค่ dtac กับ AIS นะ ผมไปที่ศูนย์ True พนักงานบอกทำไม่ได้ไม่รองรับนะครับ แล้วผมไม่ได้ใช้ dtac รวมถึง AIS ด้วยนะครับ เลยไม่ได้ใช้ให้ดูขอโทษด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ซีเรียสว่ามันจะต้องทำ eSIM นะครับ มันสามารถแจ้งเตือนเวลามีคนโทรเข้าได้ กดตัดสายได้หรือปิดเสียงได้ครับ รวมถึงเราสามารถที่จะติดตั้ง Google Translate ได้นะครับ พูดใส่ไมค์เข้าไปได้เลย อันนี้ดีมากๆเลย ช่วยชีวิตได้ในหลาย ๆ สถานการณ์เลยครับ รวมถึงใช้งาน Google Map นำทางได้ด้วยนะครับ แต่ผมแนะนำว่าใช้สำหรับชั่วคราวในระยะใกล้ ๆ จะเหมาะกว่านะครับ เพราะว่าเหมือนมันจะไม่มีปุ่มให้เราพูดคำสั่งเพื่อนำทางนะครับ จะต้องจิ้มเข้าไปในแผนที่เองครับ ใช้เป็นกิจจลักษณะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ครับ ที่เหลือก็สามารถทำได้หมดครับ จับเวลานับเวลาถอยหลังนะครับทำสมาธิค้นหาโทรศัพท์blah blah blah อีกเยอะแยะมากๆครับ มีโหมดสำหรับการล้างมือด้วยนะครับ เหมาะสำหรับสถานการณ์โควิดในช่วงนี้มากๆครับ สามารถลงแอปเครื่องคิดเลขได้นะครับ ใครที่ใช้บ่อยๆก็ถือว่าเหมาะเลยครับ พูดง่ายๆก็คือ Smartwatch ทั่วไปทำอะไรได้ มันก็ทำได้หมดครับ แล้วก็ตีบวกเพิ่มในการลงแอปเพิ่มเติมได้ครับ แต่ว่ามีอยู่สิ่งหนึ่งครับที่มันทำไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือการวัดออกซิเจนในกระแสเลือดครับ เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปตอนที่มันเปิดตัวนะครับ ตอนนั้นเทรนด์ยังไม่มานะครับ รวมถึงมี Smartwatch แค่ไม่กี่ตัวในท้องตลาดที่สามารถทำแบบนั้นได้ ตัวนี้ทำไม่ได้นะครับ ทีนี้เราไปดูการออกกำลังกายกันบ้างครับ กดที่ปุ่ม button ด้านล่าง 1 ครั้งนะครับ จะเป็นการเรียกเมนูการออกกำลังกายขึ้นมาครับ ตรงนี้เราสามารถตั้งเป็นแอปไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่เราเลย อันนี้เป็นของ Tick Exercise ครับ ตอนงานเปิดตัวเหมือนเขาจะบอกว่ามีโหมดออกกำลังกายทั้งหมด 6 โหมดมั้งนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แต่หลังจากอัปเดตซอฟต์แวร์ไปนะครับ ตอนนี้เพิ่มมาเป็น 13 โหมดละ ถ้าใครไม่ชอบจะไปใช้ Google Fit ก็ได้ จะไปใช้ Strava ก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกเลย ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ Google Fit จะมีโหมดการออกกำลังกายต่างๆ เยอะมากๆนะครับ เท่าที่ผมดูๆนี่น่าจะสัก 4-50 โหมดได้เลยนะครับ รวมถึง TicWatch ตัวนี้นะครับ มี GPS built-in มาให้ในตัวนะครับ แหมราคาขนาดนี้ไม่มีได้ยังไงใช่ไหมครับ เราสามารถที่จะออกไปวิ่งได้โดยที่ไม่ต้องพกมือถือไปเลยครับ รวมถึงสามารถที่จะตั้ง goal ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งแบบระยะทาง ทั้งแบบการเผาผลาญแคลอรี่นะครับ หรือว่าจะเป็นเวลานะครับ ในระหว่างวิ่งก็ถือว่าบอกได้ละเอียดเลยครับ ระยะทาง ความเร็ว การก้าวเท้าต่างๆนะครับ แคลอรี่ที่เผาผลาญไป ดู track แผนที่ก็ได้ครับ อัตราการเต้นของหัวใจก็ดูได้ หน้าตา UI นี่เอาจริงเอาจังมากเลยนะครับ เหมือนพวก Sport Watch อะไรแบบนั้นเลยครับ เท่ดีเหมือนกัน จะเห็นว่าการใช้งานลื่นไหลมากๆนะครับ หลังจากที่ออกกำลังกายแล้วนะครับ ถ้าจะดูย้อนหลังจากหน้าเมนูนะครับ ให้ปัดไปทางขวาครับ เมื่อกดเข้ามาก็จะบอกละเอียดมากๆเลยครับ รวมถึงบอกโซน heart rate ด้วยครับ มีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนรู้ไว้นะครับ ก็คือ Mobvoi นะครับไม่ได้ออกแบบให้ TicWatch รุ่นนี้นะครับสามารถ track การนอนหลับได้นะครับทำไม่ได้ แต่ว่าถ้าอยากจะ track จริงๆนะครับสามารถไปโหลดแอปเสริมได้ครับ ส่วนตัวแล้วผมใช้แอปที่ชื่อว่า Sleep Tracker นะครับคำถามคือทำไมปัญหาคือแบตเตอรี่ครับการ track การนอนหลับ 1 คืนนะครับกินแบตอยู่ที่ 15-20%เลยนะครับซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะมากๆเลย อย่างที่ผมบอกไปครับว่า Essential Mode เนี่ยสามารถใช้งานต่อเนื่องได้ 30 วัน แต่ว่าใน Smart Mode แบบปกตินะครับใช้งานได้ 1 ไม่เกิน 2 วันครับถ้าใช้งานน้อยหน่อยไม่มีอะไรเยอะมากครับก็ 2 วันได้อยู่ แต่ว่าถ้าเกิดเปิดการแจ้งเตือนตลอดเวลาแล้วหลาย ๆ แอปแจ้งเตือนทั้งวันรวมถึงเล่นเยอะนะครับใช้ Google Assistant นำทางออกกำลังกายอย่างเงี้ยต้องชาร์จแบบวันต่อวันครับแต่หลังจากที่ผมได้อยู่กับมันมาประมาณ 3 สัปดาห์นะผมก็มีทริคนะครับในการใช้งานก็คือ ให้ลองนึกภาพตามครับว่าถ้าตอนตื่นเช้ามานะครับ เราล้างหน้ากินข้าวอาบน้ำแปรงฟันครับกินระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ 30-40 นาทีตีไปคร่าวๆนะครับระหว่างนี้เอามันไปชาร์จนะครับไม่ต้องสนใจว่าจะเต็มหรือไม่เต็มนะคือตื่นเช้ามาก็ชาร์จเลยนะครับแล้วจะออกจากบ้านก็มาใส่นะครับถ้าเป็นแบบนี้ระหว่างวันไม่หมดแน่นอนครับสามารถออกจากบ้านได้แบบสบายใจเลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว TicWatch Pro 4G LTE นะครับถ้าถามผมว่าน่าเล่นไหมนะครับ ถ้าเทียบกับราคาเปิดตัวผมว่าค่อนข้างสูงไปนะครับยังรู้สึกว่าแพงไปหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นราคาที่ TopValue มาขายนะครับ 8,290 อันนี้คือราคายังไม่ใส่โค้ดนะถ้าเดือนไหนมีโค้ดเข้าไปอีกก็อาจจะได้เห็นที่ 7,000 ปลายๆนะครับถ้าเป็นราคานี้น่าสนใจนะครับเหมาะสำหรับคนที่อยากลอง Wear OS ดูนะครับก็หวังว่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันนะครับจัดหนักจัดเต็มมากๆครับคลิปยาวมากๆสำหรับคนที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับรวมถึงถ้าเกิดใครอยากจะสนับสนุนมากกว่านั้นนะครับง่ายๆครับแค่ไม่กดข้ามโฆษณาให้กับผม1ครั้งต่อ1คลิปผมก็ดีใจแล้วครับวันนี้ Mind Imagine ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย